สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน เช้านี้ค่ะยายหน่อยสำราญย่านผัวหรือว่าผัวย่านนะคะ ทุกคน เรา เพิ่งเดินทางมาถึงบ่อปลานะคะ มาสายๆค่ะ เราตื่นสายเพราะว่าเมื่อเช้าเราเมื่อคืนเรานอนที่บ้านเนาะแล้วเราก็ตื่นสาย แล้วเราก็มาทำงานสาย <laughs> แต่ว่าเราก็มาทำงานบ่อใหญ่และตื่นสายกันทุกคนค่ะเพราะอากาศ อากาศมันก็ไม่ได้หนาวไม่ได้ร้อนแล้วค่ะ ก็พอดีค่ะ แต่ว่าด้วยว่าเราทำงานหนักเมื่อวานค่ะเราทำงานสองบ่อเนาะวันนี้เมื่อคืนเราก็เลยนอนยาวเลยค่ะ <laughs> ตื่นสาย แล้วก็เพิ่งจะมาถึงบ่อปลาค่ะ เพิ่งจะมาทำงานนี่แหละค่ะ เพิ่งจะมาทำงานนี่แหละค่ะทุกคน เพิ่งจะมาติดตั้งเครื่องสูบน้ำกันนี่แหละค่ะเพื่อนๆค่ะบ่อนี้อยู่ติดถนนนะคะอยู่นาเจ้าของนาอยู่ติดถนนคาดว่าวันนี้ผู้คนจะพลุกพล่านเยอะแยะมากมายค่ะวันนี้ <laughs> ถ้าเราสูบบ่อไหนที่ติดถนนคนจะเยอะค่ะ <laughs> ทั้งคนมาดูทั้งคนมาพูดมาคุยทั้งคนมาซื้อปลาทั้งคนมาดูจะส่วนมากคนจะมาดูเยอะ <laughs> เวลาเราทำงานเนาะ นี่แหละค่ะบ่อนี้เป็นบ่อที่ปีที่แล้วเราก็มานะคะ ทุกคน ปีที่แล้วเราก็มาปีที่แล้วเราได้ปลาเยอะค่ะบ่อนี้ เพราะว่าฝนดีค่ะ แต่ว่าปีนี้แล้งเจ้าของบ่อยังอัพราคาขึ้นนะ เราก็หวั่นๆอยู่นะลุ้นอยู่แล้วค่ะวันนี้ ถ้าราคาถ้าปีที่แล้วนะเราถ้าฝนดีเหมือนปีที่แล้วเราจะไม่ได้ลุ้นเลยค่ะ เพราะว่าเรารู้รู้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าปีนี้ด้วยว่ามันแล้งด้วยแล้วก็อัพราคาขึ้นด้วยก็ต้องลุ้นกันทุกคนค่ะ สูบบ่อไหนไม่ลุ้นไม่มีค่ะ พวกเราทีมงานคนตมสูบปลาค่ะ อ่ากำลังตั้งเครื่องค่ะ กำลังจะติดตั้งเครื่องค่ะทุกคนค่ะ กำลังจะติดตั้งเครื่องนะคะ กำลังจะติดตั้งเครื่องค่ะ บ่อนี้บ่อนี้ น้ำสีสวยมากเลย น้ำสีสวยมากขาวขุ่น ตัวปลาก็สีสวยมากเช่นกันค่ะเพื่อนๆค่ะ สีขาวขุ่นมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะ วันนี้สูบปลานะคะ เราก็ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ มีการบอกกล่าวค่ะ การบอกกล่าวเจ้าของบ่อนะคะเจ้าที่เจ้าทางค่ะ ลูกหลานมาเหมือนเดิมค่ะ มาสูบปลาเหมือนเดิมนะคะ <laughs> ขอให้โชคขอให้หมานะคะ วันนี้ จะได้ตื่นในท่วงลูกหลานค่ะ ขอบพระคุณหลาย ๆ ค่ะ เจ้าที่เจ้าทางนี่ต้องให้ความสำคัญค่ะเวลาเรากินข้าวนะ เราก็ต้องทำเราก็ต้องทำเอ่อ เรียกว่าอะไรอะ แต่งข้าวเนาะ <laughs> ทำข้าวค่ะ ยกคำข้าวให้ท่านด้วยนะ ก่อนก่อนที่เราจะกินนะจะยกให้เจ้าของบ่อเจ้าของสระค่ะ สิ่งที่เรามองเห็นไม่ใช่ว่าไม่มองไม่เห็นไม่ใช่ว่าไม่มีเนาะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะของพวกเราทีมงานคนตมสูบปลานี่แหละ นี่แหละค่ะบ่อที่เราจะทำงานวันนี้นะคะ น่าจะน่าจะน้ำน่าจะแห้งประมาณนั่นแหละเที่ยงบ่ายนั่นแหละเพราะว่าน้ำเยอะอยู่ค่ะ แปดโมงแปดโมงกว่าทำงานนี่ก็ อืม มันน่าจะแห้งประมาณสัก เนี่ยกะว่าประมาณบ่ายโมงน่ะน้ำน่าจะแห้งนะคะทุกคน นี่นะคะคนเยอะค่ะทุกคนค่ะถ้าบ่อไหนอยู่ใกล้หมู่บ้านนะนาใครใกล้อยู่ใกล้หมู่บ้านใกล้ถนนนี่โอ้คนเยอะรถเยอะแยะมากมาย <laughs> ผู้คนจะเยอะค่ะพลุกพล่านอยู่ค่ะ <laughs> ต้องทำใจค่ะต้องทำใจกับผู้คนนะคะวันนี้ <laughs> บางบ่อเราอยู่กลางทุ่งนาไม่มีคนไม่มีหมู่บ้านนี่ก็ก็ดีค่ะ <laughs> มันไม่มันไม่วุ่นวายดีนะวันนี้ต้องเตรียมพร้อมรับกับความวุ่นวายนิดหนึ่งเพราะว่าคนจะเยอะวันนี้ปีที่แล้วเรามาสูบคนเยอะมากค่ะมาดูเราทำงานเนี่ย <laughs> เนี่ยค่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ เช้าๆค่ะบรรยากาศที่ทุ่งนาก็ประมาณนี้แหละค่ะ ดวงอาทิตย์กำลังอุ่นๆ บ่ายโมงน้ำแห้งเราจะได้ทำงานกันเดี๋ยวจะได้อัปเดตให้เพื่อนๆได้ดู ช่วงต่อไปนะคะทุกคนค่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะ ม่อมมอยประมาณนี้ก่อนเนาะ <laughs> ขอบพระคุณที่รับชมคลิปของยายสำราญย่านผัวค่ะ อาชีพเหมาบ่อปลาคนตมสูบปลาค่ะทุกคนค่ะ